เนี่ยเท้าแมสดำใช่ใช่ เตรียมตัวเอา ตำรวจ ยกมือ ยกมือ
ดูหนุ่มไป
เท้าเท้าแมสดำเด้อเท้าแมสดำเด้อ
เนี่ยเท้าแมสดำใช่ใช่ เตรียมตัวเอา ตำรวจ ยกมือ ยกมือ
หยุดยกมือขึ้น
ตำรวจ
ข้างหลังเข้ารถไป
ยกมือ
ทำไว้ไหม
ใส่กุญแจมือ
ทำไว้นามสกุลอะไร
อ๋อใส่ใส่
แล้วผมขอเอาของลงให้ตู้
เดี๋ยวใส่กุญแจมือก่อน ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีซึ่งมิใช่ภรรยาของตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม และเด็กนั้นอยู่ในความดูแลหรือ อยู่ในความปกครอง หรืออยู่ภายใต้อำนาจด้วยประการอื่นอันนี้คือข้อข้อหาของลุง หลบรถต่อไปกับสิทธิ์นะ เข้าใจข้อกล่าวหากับสิทธิ์แล้วไหม ลุงไปทำอะไรมา
ไปทำงานนะครับ
ไม่เรื่องนี้ลุงทราบไหมเรื่องอะไร ตามหมายจับ
ผมเด็กมัน ก็ถามคนนี้นะครับ
เด็กทำอะไร
ไม่ได้ถาม แบบ ว่ายังไงอ่ะก็ลูกก็รออยู่ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ถามตั้งแต่ห้าสี่ขวบห้าขวบ
ลุงทำอะไรเขา
ไม่ได้ทำ
คุณเป็นแม่เด็กใช่ไหม
ครับก็อยู่แล้วก็อยู่แต่เด็กเด็กมันให้ไปเรียนอยู่กับพี่ชายเขาเด็กมันแบบมันเด็กมันไม่เป็น
แล้วเด็กอยู่ไหน
แบบประสาทมันเด็กอะไรคล้ายๆแบบปล่อยติดสึกอะไรแบบนี้มันทำ
ลุงจะบอกลุงจะบอกว่าเด็กเป็นออทิสติก
อ่ามันแบบมันพูดพร่ำเพรื่อเรื่อยๆเฉอยอะไร
ลุงจะบอกว่าเด็กโกหกใช่ไหม
ก็ถามแม่เขาดูสิครับ เอาแล้วโทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่บนรถ
ไม่รู้ก่อน
แล้วทำไมน้องเขาถึงไม่อยู่ที่นี่แล้ว
เพราะเขาไม่เรียนหนังสือเขาไม่มีคนควบคุมแม่เขาก็ไม่รู้หนังสือผมก็ปูปูปลาปลาผมไม่มีเวลาสอน ผมไม่มีคนสอน เด็กมันติดเกม ไอ้เรื่องที่เกิดเนี่ยผมก็ไม่รู้เขาก็ไปพูดไป พูดกับใครมั่งทางไงมั่งอะไรมั่งผมก็ไม่รู้ตอนนี้ แม่เขาตัวเขาแม่เขาเองยังไม่รู้เลย ที่นายโทรไปหาเขาหาว่าอะไรคุณไปแจ้งความ แฟนผมก็ยังบอกว่าไปแจ้งตอนไหนไปแจ้งเมื่อไหร่เขาก็อยู่กับผมตลอดทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง
เขาไม่ได้พูดกับผมอย่างนี้ เขาบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเขาบอกว่าพี่ก็หนีไปเลยปิดโทรศัพท์หนีไปเลยเขาพูดอย่างนี้ผมมีคลิปเสียงด้วยผมบอกให้
ไอ้ผมนะผมไม่ได้ผมผมผมเบอร์ผมผมไม่ได้ปิดผมไม่ได้ไปไหนผม เขาไม่
เคยจับเคยลูบเคยไปสัมผัสตัวเขาบ้างไหม
ไอ้กอดลูกเล่นก็ธรรมดาก็กอดก็ลูกอ่ะ อุ้มอาบน้ำอาบท่าตั้งแต่ สามสี่ขวบสามขวบนู้นนะครับเคยอย่างนั้นเคย ก็ไปไหนก็ไปไหนก็พ่อพ่อก็ไปกันก็สามคนพ่อแม่ลูก
แล้วเขาเริ่มโตเป็นสาวตอนอายุกี่ขวบ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันเด็กมันโตไปแล้วนี้มันก็ยังเป็นเด็กอยู่ครับ
ตอนนี้กี่ขวบแล้ว
ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว
จำอายุลูกตัวเองไม่ได้เนี่ยนะ
ไม่ใช่ลูกผมครับ อืม
เมื่อกี้ก็บอกเลี้ยงเหมือนลูกแต่พอถาม
ก็ก็เลี้ยงเหมือนลูกแต่ลูกเขาผมไม่ได้พาแบบไม่ได้เป็นคนไปแจ้งใบเกิดลูกเขาตอนที่มาอยู่กับผมก็สามสี่ขวบแต่มาอยู่กับผมตอนเนี้ยแฟนแม่เขาว่ามาอยู่กับผมก็ กี่ปีหกเจ็ดปีเกือบสิบปีนี่แหละครับ